บอสำหรับพี่จอนสิบบาทเอามา
นี่นะคะ พี่จอนมาแล้ว
มึงไปยอมฟังจะเหืองงไหล
นี่สวย
สวัสดีพี่จอนค่ะเป็น
สวัสดีค่ะขอบคุณลำไยสดจากบ้านฮักครูผึ้งนะคะ
เอีย คิดหอดตี
วันแรกที่ได้เจอพี่จอนหลังจากฤดูกาลที่สองนะคะ
ครูผึ้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้าอาหมวยก็ยังอยู่นะคะ มาเอาบักลำไยไปกิน
ผู้ใดตั้งไหอย่างนี้อาหมวย
พี่น้องไปไปโอ๊ยผู้ใดนี่หน้าตาคุณคุณวะผู้ใดนี่วะ
มาหอดกระเรียนเซลำไยก่อน
เดี๋ยวให้สัมภาษณ์ก่อนเจจอน
กุละ
คนสวย
อันนี้ก็คือแสบหรือว่าจังใดนี่บ่ห่างรถเลยพี่น้อง
ขอบคุณนะคะสำหรับ
อันนี้ อันนี้อันนี้ของฟรีใช่ไหมอันนี้ของฟรีใช่ไหมของฟรีนะ
ค่ะ ถือไปเลยเจ้าของอ่ะสามพ่วง
บอมีแต่คนเด็ดกินแล้วแหมอยากได้พวกที่มันเต็มเต็มแหม
แม่ภาพแม่
เออ มันเด็ดหมดแล้วเห็นบ่นี่เนียงมันนี่
เขาบอกว่าคอยนี่ บ่ต้องสงสัยว่าผู้ใดเด็ดเท่านี้ละกินนี่นี่
เอาพี่พี่มาเอาบักลำไยค่ะ บักลำไยฟรีจากบ้านครูผึ้ง มาเอา อันไปเอาบักลำไยไปกินค่ะ หนูเอามาแจก <laughs> อย่าเหตุคือหลายไปเอาไปเอา มา
มันเท่ากันเลยแหละไม่เกินยี่สิบสี่หรอก
หยิบได้เลยค่ะ เอาได้เลย
เมื่อวานจะคุม
คนนี้นะคะ บอกว่าจะเอาสี่พวงเอาไปอยู่กินจนเปิดฤดู
หยิบได้เลยค่ะ คนละพวง
ไปหยิบเลย หยิบได้เลยค่ะ คนละพวง
สี่ไม่ได้เหรอ
สัตว์
สี่ไม่ได้เหรอ
มันสีบอพ่อกันห้วย
อันนี้อยู่งูครับ
แดนเซอร์ก็หยอกดีดีนะคะ
พี่พึ่งพูนพูนผู้ให้เด้อพูนเด้อ
ให้ยังไปยุ่ง
เอาถ่ายคลิปอยู่เอาเลยค่ะหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย
เอาไปเบิดพวงนะคะบ่ต้องบ่ต้องแบ่ง
เอาไปเลยค่ะหยิบเลยหยิบเลยค่ะเอาเลยอันนี้ก็ยืนหยิบกินมันกับว่าเต็มพ่วงจักเทียตัวบัดเนี่ย
มันหลายแห้ง เบิ่งเด้อพ่อหนูหยิบไปแล้วสาม
จะบอกว่าให้ถือ บอกว่าให้ถือไปเบิดพ่วง
พวงไหนเป็นแว่งๆอยู่ก็ต้องสงสัย
พูนจะคลองซิมแล้วไปเปลี่ยนเอาพ่วงใหม่พี่น้อง
ลำไยภาษาอังกฤษพี่พึ่งลำไยภาษาอังกฤษแปลว่าอย่าง
นี่นะคะถึงมือน้องแก้มแล้วนะคะสามกิโลพ่อเจ้ยหนึ่งพ่อสุรพินสองนะคะอันนี้พ่อ
นี่เอาให้เป็นห้อนในค่ะพ่อคะ
ขอบคุณพ่อสุแม่นว่าเป็นพ่อสุบ่ขอบคุณพ่อสุนะค
เออ ของพ่อสูอีกสอง
ไปไปไปหลายคนพวก
ะ
ไปหยิบเอา
พี่แป้งเดี๋ยวเราไปแบ่งกันกินกับพี่แป้งนะคะอันนี้
เออไปก่อน ไม่ของไว้
หลายค่ะหลายเนี่ย
อันนี้จะกินกับฟ้าใส
เออ เอาอีกเนี่ย
บอก
กันเนี่ยพูดเดียวแปดพ่วงเรายืนกินอยู่นะ
สองคนละสี่พ่วง
อันนี้หามเด็ดเด้ออันนี้หามเด็ดอันนี้หามเด็ด
สองคนละสี่พ่วงพ่วงหนึ่งขาซ้ายพ่วงหนึ่งขาขวากินแล้วแล้วก็ตัดออก
อันนี้กินกับฟ้าใสเออเอาอีกเนี่ยเจนเป็นนึกว่าถ้าสิมาพร้อมกัน
จงให้น้องฮักแพงกับพี่นุกพี่เก่งน้ำเออ
พอแล้วแค่นี้แหละมันกินเยอะ
เราเอาพวงนี้ดีกว่า
วันนี้ได้แปดคลิปแล้วนะคะครูผึ้ง
ตัวนี้ แปดอีหลีพอ แปด
<laughs> ทายแต่เศร้าแล้วนี่
พวกไหนแฟนๆบ่ต้องสงสัยนะคะเพราะว่าห้องหนูเด็ด
ใหญ่ใจดีนะคะ
ช่วยแหละ
ค่ะ
เด็ด
อันบักลำไยจากชัยภูมิค่ะ แต่ว่าพอพอแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นเหมาจากบ้านน้องผึ้งเองค่ะ เก็บเองเด็ดเองทุกอย่างมาแจกทีมงานนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่น้ำด้วยค่ะ
ตู้ประทายตอนปีนเนี่ยมีอยู่ปะ
ไล่สดเบิร์ดมือเจ็ดชั่วโมงอะ
ฟ้าเก็บลำไยเก็บลำไยเจ็ดชั่วโมงแปดสิบห้าโล
แต่งแต่เก็บแต่งแต่ <laughs> บอเมื่อวานนั่นสองร้อยกว่าโลเด้แต่ว่าขายให้คนเพิ่นมาเอาอยู่บ้าน
อืม ปลูกเองสิ
สามต้นอยู่บ้านนะนี่เครื่องต้นเด้นี่บ่ขั้นได้เต็ม
มาปลูกได้ขายดีแท้
ต้นหนึ่งเจ็ดร้อยโลอ่ะ
ป้าเจ็ดร้อยโลเจ็ดสอง
สี่
บอเพิ่นไปรับซื้ออยู่บ้านโลเจ็ดบาท
โลเจ็ดบาท เจ็ดเจ็ด
เอารถละเจ็ดบาทอีกเลย
เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า
แมน
แล้วเขาไปขายรถละยี่สิบห้านะ
แมนพี่เอาไปขายอยู่กรุงเทพโลยี่สิบบาทบ่คู่กันแตกบ่หอดหนึ่งชั่วโมงเบิด
ก็ได้สี่พันเก้า
เอา
เอาไปรถหนึ่ง
โอ้กรุงเทพเนาะ
แมน
หลายกว่านี้บ่หลายกว่านี้บ่
แมน
พ่อละพ่อละเมื่อย
นี่ลายเห็นบ่
แม่ขายกับเขาวหมานบ่
ย้ำหอนหน่วยได้ไงนี่มันสิเอ๊ะมันสิอะไร
ช่วงนี้ก็ถือว่าขายดีอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะได้กำไรไหมเพราะว่าให้เยอะ
ขายดี
แล้วมาเดทของเฮาเด้อใช่อ่ะ
โพด จนจนต้องบอกไว้ว่าถ้าเที่ยขาดทุนไปบ่รอดยุบได้หนิเดือนเดียวได้หนิต้องบอกไว้บางสีเพราะว่าเรา
แล้วเฮ็ดได้กินแซ่บ
เราให้หลายโพด
แล้วเฮ็ดได้กินแซ่บ
โอ้บอเพลงนี้บอ
ฉันร้อนเพลงนี่จัดเลย ตีแล้วถ้าเกิดไอติมกิน
ตะกี้เข้าไปกินเข้าก็เป็นผู้แก้กุ้งไห่เด้
เอาแก้วเฮ็ดแต่แก้ว
เดี๋ยวสิมาสอบถามพี่ๆแดนนะคะมักลำไยแสบบ่ค่ะ
ก็รู้ค่ะว่าท่านได้ชิมค่ะ
เอาซิมให้แน่มันหวานบ่
หวานหวานจ้ะ
หวานมาก
<laughs> แจ็คซิมไปนะคะ หวานมากก็สั่น
สนับสนุนทุเรียนก็ได้
เขามีบักลำไยให้กินผัดไปอยากบักทุเรียน สาวบาลีมนะคะ ปีที่แล้วเขาอยู่กับเราแค่ครึ่งฤดูกาลแล้วเขาก็หนีเราไปนะคะ ปีนี้เขากลับมาแล้วนะคะ
ปีนี้จะแต่งหน้าให้
ปีนี้มาพร้อมความผมยาวนะคะ เพราะปีที่แล้วเขาผมสั้นคุณนะสยาย
ปีนี้จะแต่งหน้าให้ไม่เต้นแล้ว
อันนี้คือทำมาเองบ่
ใช่
โอ้ว้าว
เพราะว่าเวลาซ้อมซ้อมเต้นเสร็จ
นี่นะคะ ทีมแดน
น้ำขาดน้ำตาล
เขาเฮ็ดมาไว้กินดีมากนะคะพ่อพ่อแม่แม่ผู้ใดอยากสนับสนุน ค่ากินค่าอยู่แดนเซอร์สามารถให้ได้ด้วยค่ะ มีแต่ผู้ตาฮัก
จะเป็นเกียรติเป็นอย่างมากเลยค่ะ
พ่อเข้าไทยกับพ่อกล้ากินบักลำไยนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ตอนนี้แดนเซอร์ ก็มาเกือบครึ่งแล้วนะคะ มาเตรียมซ้อม
อ้วน
อันนี้ก็ย่านแต่อ้วนพี่ให้กินหลายก็หนีแล้วตั้งแต่ปีนพุ่นน่ะ อันนี้ก็ยืนกินไม่หยุดเลยนะคะ เบิงพี่น้อง แล้วแมนสแมนกินคือลิงเบิงเบิงเบิงสิซุ่มให้เบิง <laughs> โอ้ยเห็นนอดแขวอุด น่าเกลียด ได้ยินเพลงนี้แล้วหลอนมากนะคะ ลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
บลู นี่ก็เลี้ยวไม่มีติดบ่ติดติดเอาตังโดนเรา
ลากกับบ่บอกทายไปบักหลายนะ เดี๋ยวจะพามาสัมภาษณ์นะคะ ว่าทำไมเขาสองคนถึงไม่หยุดกิน
อืมอืม
ขอสัมภาษณ์นะคะ คือบ่ห่างรถแน่สองคนนี้
นี่นี่ ใช้รองเท้าอะไรลูก
<laughs>
โลละห้าบาทได้พี่น้อง
หวาน
สามแปด
หวานไหมคะ
หวานค่ะต้องขอบคุณนะคะ
นี่ ชีวิตติดความเป็นแม่ค้าโลละห้าบาทว่าซั่น
แก้มผมอึมมา
กินจนปากปากเปื่อย
<laughs>
กินแล้วกินอีกจะผู้ใดผู้ใดบ้านบ้านก็ต้องบักลำไยมาฝาก
ยังมาทันออกอยู่บ่ ฟ้าใช้เกิดที่ยังล่ะ
อยู่บ้านพี่จอนมีบ่
สี่สิบ
มันมันมีสู้บ้านค่ะบ้านบ้านพี่จอด
แมนย่อยหยดหยดอยู่
มันถืออยู่บ้านโลสิบห้าบาท
แมน
เหลือแก้มผมอึม
โลละห้าบาทตอนนี้พี่น้อง
โอเค
อยู่บ้านโลละสิบห้าว่าซั่นบ้าน
ทะเบียนรถสี่หก
สี่หก
ก็มาเล้งสี่ศูนย์ไปน้องนินเอาเลย
เอาเลขน้องอันฟ้าใส
เดี๋ยวเราพร้อมเลย
น้องฟ้าใสได้สี่ศูนย์ศูนย์สี่
ฝ่าพร้อมฝ่ามา โอเคบอก
สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะเพราะว่า
ว่าฉันหอดฉันก็สู้บ่ไหวคือกัน
จอนฝันเห็น ฝันเห็นโลงศพน่าจะสี่ศูนย์นั่นแหละ
ฟันเมื่อใดเมื่อคือ
ฝันเมื่อคืน ขอนาทีได้
บอมันต้องออกศูนย์สามสามศูนย์
ก็ซื้อด้วย สามศูนย์สี่ศูนย์เดี๋ยว
ถ้าออกยี่หลีนี่ นี่นะคะ หมักลำไยเหลือหลายตั้งแต่นั้นน้องผึ้งลงบ้านใหญ่แปดกิโลแล้วนะคะ
พี่กวนให้ไปส่งนะคะ
เอาเลยค่ะ ว่างเลยว่างเลย
ทำไม พ่อใหญ่อ้วน
เก็บไว้ให้น้องฮักแพงกับพี่นุกพี่เก่งน้ำนะคะ
พ่อใหญ่อ้วนสิ
นี่
คือมันหน่อยแท้
เอาเลยโอ้ย หน่อยจังไหนเหลือ
หวานจนอันหมดถึงเบิ่ง
ที่น่ารักเยอะ
แม่น หวานหลายจนหมดขึ้นรถนะคะ หยิบเอาเลยค่ะ นี่พอแล้วก็มาเอานะคะ แล้วขายของ นี่ของน้องเนเน่ได้แล้วนะคะ สองกิโลใส่ลองเพลงกันนะ
ร้องเพลง เพลงอย่างตอนบ่ายให้หน่อยนะ
ปลายฟ้า เฮ้ย
ไฟฟ้าบ่มีเสียง
ฮ้อน ก่อนจะแยกย้ายนะคะ ก็ทำความสะอาดเปลือกบักลำไยนะคะเดี๋ยวน้องผึ้งก็สิเก็บกวาด เพราะว่า ยังมีเปลือกบักลำไยอยู่นะคะ
เย็น
เหลือสี่พ่วง เดี๋ยวช่วงบ่ายมีนัดไหมรอฟังอีกทีนะคะ ช่วงเช้าซ้อมเสร็จแล้วนะคะวันนี้ ซ้อมเสร็จแล้วไปใส่นี่
ไปของก่อนเมื่อไหว
มาแล้วอย่างต้นเร็ว
เออแต่สิมากินนั่นก๋วยจั๊บมากินก๋วยจั๊บบ่
ยืดใส่
ทางเซเว่น
นี่อย่างกล้องสดขึ้นหนาแหล่แต่ปรับแสง
เอามาทางนี้ที่นา
<laughs> ปรับแสง <laughs> ปรับแสงให้แล้วแก้มกลับห้องและบ่
เอาเอาดีดำอีหลีบ่นี่ มาเลยครับแล้วมันฮ้อน หูอื้อได้หนิตัวนี้ หูอื้อ
เป็นยัง
เต้นจนหูอื้อ
เต้นเงือมท่านออก
แล้วเมื่อก่อนตอนบ่ายสอบบ่นี่ ตอนบ่ายรัดมาครับพะนะ
เบิ่งในกลุ่ม พี่นุกบ่
แมนตอนบ่ายอีก
บ่ายโมง
รอบหนึ่ง
ตอนนี้จักโมงละ
เที่ยง มีเวลากินข้าวหนึ่งชั่วโมงค่ะ
หนึ่งชั่วโมง ก่อนแยกย้ายวันนี้นะคะ นัดอีกบ่ายโมงตอนนี้เที่ยงแล้วเดี๋ยวต้องไปกินข้าวนะคะ
ไปโมง
จ้า เอาไปค่ะ มันเหลือละเหลืออยู่เอาไปกิน
ตายตายนี่ตาย
นายยี่ลีเกิดมันตายว่ากันดิ
ค่ะ
นี่ตายห้อนห้อนตายหรือ บอกพ่อบอกบอกว่าพ่อที่นี่หนูไม่อยากเปลี่ยนนะ
เพื่อแต่
ยามเป็นคือเก่านะ
ไม่ก็เด็ดเตียนอยู่แล้ววันที่เดียว เป็นบ่ได้หรอกค่ะ
เนี่ยก็เรียกเป็นเพียงนั่นโห
ถ้าอยากเต้น
ปีนี้เต้นบ่หลายได้ได้ลองหลายกันเนาะ
อยากจะได้ลองว่าอะไรหรอ เอาให้คุณ
ไปมาเอาไปฝาก ไปฝากพี่แอดบ่ เราอยู่ใส่เราอยู่
อยู่บาทหมู่เก่า
อ๋อ
ไปวะ
แล้วยายไปวงหนึ่ง
ถ้าไปอยู่วงนี้วงสองวง เอาวงนี้บ่
เอาแล้วมาสอบ
ใช่แต่ผู้อื่นแถ
เออ
ก็บ่มีผู้ทายให้ก็ต้องถือจ้ะ
ตีบัลเล่ต์ปวดแขน
บ่ายโมง บ่ายโมงนัดอีก
แอบปวดแขนหมู่บ้านเขาซ้อมเมิดมือเจ้าความตีบอลเล่เขาซ้อมอีกมิซีรีหายสามมอซ้อมโมงหนึ่ง
อืม
เราได้เร็วอยู่ดอก
เออ
ไม่อย่างย่างเหยียบบัน
เออ
บ่ไปแล้วนี่แกทาดิเนาะเก็บ
บอ
แก
บายหรือเปล่าเขาบอกว่าบาย
สิได้ซ้อมบ่ายอีก ตอนบ่ายเห็นวันนัดรอบ
แม่นัดบ่ายโมง
พากินข้าว เอาลำไยไปฝากข้าเจ้ากัน
เป็นยังไงคะ
ไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เธอไปเบิ่งรถฉันเธอไปเบิ่ง
ขายได้เลยได้นะนะเปิดร้านได้เลยได้นะ
เธอไปเบิ่งรถฉัน
คอไม่สบาย น้องบ่สบายไม่บ่ได้
เอายาให้อยู่ทางใด ตอนนี้นะคะลำไยเราได้หมดคันรถแล้วเพราะว่าแจกทีมแดนเซอร์แจกพอพอสิ้นที่เราทำความสะอาดที่เราขายของอยู่นี่นะคะ ตั้งแต่นั่นก็ได้เคลียร์พื้นที่เปลือกบักลำไยเรียบร้อยแล้วได้กดถ่ายวันนี้
ก็ทายก็ทายกัน
เดี๋ยวเราจะแยกย้ายเพราะว่าบ่ายโมงมีนัดนะคะ หนูเก็บไว้ให้พี่นุกเกอร์พี่เก่งบอก
บ่ายสองวันนี้บ่ายสองละอะไร
พี่นุกเกอร์พี่เก่งกับน้องฮักแพงอยู่นะคะ ไว้หน้ารถปะมาเบิ่งนัดหมาย สรุปแล้วบ่ายสอง
บ่ายสอง บ่ายสองมันบาเธอ
เออจะกลับมาไป
อืมเขาว่าบ่ายสอง
จะไปอาบน้ำอีกรอบกัน
<laughs> ซาฝือจริง
สิไปกับฉันบ่นี่หรือไปคนละขั้น
เดี๋ยวมาใส่ ฉันจะเอาอันนี้ไปให้
จังสันเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะคะ
บ้านโมก
มาเจอกันใหม่บ่ายสองนะคะ นี่นะคะ ตอนกลับนอกจากจะขนลำไยมาแล้วก็ยังขน <laughs> ทีมแดนเซอร์กลับไปด้วยนะคะ นั่งหนาบ่พ่อเบิดกันนะคะ ก็เลยต้องนั่งหลังกันเบิดสุคนนะคะ กลับไปพักแล้วนะคะ <laughs>